Ricoh เปิดตัว GR III Diary Edition ใหม่พร้อมเคสและสายรัดข้อมือสุดพิเศษและข่าว Panasonic เพิ่มเลนส์สองตัว สองข่าวที่น่าสนใจในมีเรื่องมาเล่าอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ มีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งกับเรื่องราวข่าวสารที่จะมานั่งคุยไม่ว่าจะเป็นข่าวการถ่ายภาพ ข่าวกล้องตัวใหม่ ข่าวลือกล้องต่างๆ และข่าวท่องเที่ยวที่จะมาไลฟ์หรือเล่าให้ทุกท่านได้ชมกัน วันนี้มีเรื่องมาคุยมาเล่าสองเรื่องด้วยกันคือ หนึ่ง Ricoh เปิดตัว GR III Diary Edition ใหม่พร้อมเคสและสายรัดข้อมือสุดพิเศษ และเรื่องที่สอง Panasonic เพิ่มเลนส์ฟิกและเลนส์ซูมใหม่ให้กับเลนส์ L-mount ของ S ซีรี่ส์ มาดูข่าวแรกกันครับ Ricoh ได้ประกาศเปิดตัวกล้องคอมแพค GR III รุ่น Limited อีกรุ่นหนึ่ง มีคุณสมบัติตรงตามข้อมาตรฐานมีเพียง สองพัน ชุดทั่วโลกเท่านั้น ก่อนที่จะไปดูว่ารุ่นนี้มันพิเศษยังไงนะครับ กล้องของ Ricoh นี่ครับเป็นกล้องที่ผมมีความชอบอย่างหนึ่งว่ามันตรงกับคอนเซปต์ของการที่จะเป็นกล้องสำหรับถ่ายภาพนะครับ ซึ่งกล้องของ Ricoh ตัวนี้ถ้าโดยกลุ่ม เอ็น จี อะไรเนี่ยเขาก็นิยมที่จะเอาไปใช้การถ่ายของเขาเนี่ยก็คือจะเน้นไปทางที่จะถ่ายพวกแนว street ความที่เป็นกล้องที่เล็ก เพราะว่าถ้าเวลาที่เราเวลาถ้าใครเคยถ่ายรูปนะครับเป็นแนว street หรือแนวท้องถนน ถ้าเราเอากล้องตัวใหญ่หรือกล้องตัวใหญ่ๆไปเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะว่าบางครั้งผมก็เคยเจอที่แบบว่าเอ่อเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ เราต้องขอเขาก่อน แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันก็จะมีกล้อง mirrorless นะครับ แล้วก็ใช้ใช้ที่พวกเลนส์ fix เลนส์ห้าสิบหรือเลนส์สามสิบห้าเนี่ยสามารถที่จะใช้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ากล้องตัว Ricoh เนี่ยมันมันมันตอบโจทย์ในเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ผมว่ามันดีไซน์อะไรมันสวยงามดีมาพร้อมอุปกรณ์เสริมชุดพิเศษได้แก่สายคล้องนิ้วหนังสีเดียวกับตัวกล้องนะครับ ก็ฝาครอบวงแหวนและที่ครอบคดชูสีเมทัลลิกทั้งสองชิ้นตกแต่งด้วยสีเงินธรรมชาติและกระเป๋าใส่กล้องที่ทำจากผ้าใบไม่ฟอกสีนะครับ ความแตกต่างนะครับสำหรับตัว GR III และก็ GR III Diary Edition เนี่ยว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับ GR III Diary Edition เนี่ยต่างจาก GR III เนี่ยรุ่นมาตรฐานที่เป็นสีดำล้วนนะครับ ถ้าเราดูจากด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำล้วน ส่วนของ GR III Diary เนี่ยจะเป็นแบบจากแนวความคิดนะครับ ก็คือจะเป็นพื้นผิวสีเทาเมทัลลิกที่อบอุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Metallic Warm Gray นะครับ มีกิ๊บยางสีน้ำตาลเข้มที่เข้าชุดกันนะครับ วงแหวนรอบเลนและฝาปิดคดชูเป็นสีน้ำเงินทั้งคู่ เพื่อให้ตัดกับตัวกล้องเล็กน้อย ในขณะที่แป้นหมุนสวิตช์และปุ่มชัตเตอร์เป็นสีดำแบบที่เห็นใน GR III รุ่นตามมาตรฐานนะครับ นี่คือความแตกต่างก็อาจจะอยู่ภายนอกเนี่ย มันแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ระหว่าง Diary Edition เนี่ยถ้าผมดูเราดูดูแบบง่ายๆนะครับ ความแตกต่างก็คือมันจะมีสายคล้องจะมีเรื่องเกี่ยวกับสีนะครับตัวสีกับสีดำสี metallic นะครับ Ricoh GR สาม Diary Edition เนี่ยเลือกใช้คู่สีให้ลงตัวเข้ากับยามพิถีพิถันนะครับ เพื่อสะท้อนภาพและแนวคิดในการใช้งานกล้อง จี อาร์ ในทุกๆวันเป็นกล้องที่มีความหมายลึกซึ้งกว่าเพียงแค่อุปกรณ์บันทึกภาพนะครับ เขาใส่เรื่องความเป็นตัวตนขึ้นมาและเปรียบเสมือนว่าเป็นการบันทึกความทรงจำอันทรงคุณค่านะครับ เขาจะใช้เซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี แบบ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ ระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ สาม แกนนะ โฟกัสอัตโนมัติแบบตรวจจับเฟสนะครับ มาพร้อมเลนส์คงที่ ยี่สิบแปด มิลถ้าเทียบกับเลนส์แบบ Full Frame นะฮะ แล้วก็มี F กว้างสุดได้ที่ F สองจุดแปด ในขณะที่ด้านหลังมีจอ แอล ซี ดี เนี่ย ระบบสัมผัสขนาด สาม นิ้ว หนึ่งจุดสี่ ล้านจุดด้วยกันนะครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติที่น่าสนใจในกล้อง Ricoh GR สาม Diary Edition Special Limited Kit ก็คือจะโดดเด่นสะดุดตาด้วยสี Metallic Warm Grey อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็พร้อมวงแหวนร่องหน้าเลน และก็แผ่นปิด Hot Shoe โลหะสี Natural Silver ให้ทั้งความหรูหรา น่าสะสมและเข้ากันดีกับสะท้อนภาพการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวนี่คือแนวคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับ แนวคิดการออกแบบที่สีสันและสัมผัสของวัตถุที่แตกต่างออกไป กล้องรุ่นนี้ยังคงสามารถใช้งานควบคุมการถ่ายภาพและจับมือถือได้ดีเยี่ยมเช่นเดิม มีสายคล้องหนังแท้รุ่นพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับกล้องรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งอย่างตัว จี อาร์ สาม เนี่ยยังไม่คือไม่มีนะครับ มาในสีที่สวยงามเข้ากับตัวกล้อง พร้อมด้วยซองผ้าใบที่ออกแบบเข้าชุดกับตัวสีสัน ตกแต่งด้วยเส้นคาดหนังที่ใช้สีเดียวกับสายคล้องนิ้ว โดยทั้งสองไอเทมนี้ไม่มีจำหน่ายแยกทั่วไปนะครับ hot shoe โลหะสี Natural Silver ออกแบบพิเศษสำหรับกล้องรุ่นนี้โดยเฉพาะเข้าชุดกับวงแหวนรอบหน้าเลนในสีเดียวกันนะครับ นี่เนี่ยดูอย่างนี้นะครับ หน้าจอตอนปิดกล้องเนี่ยดีไซน์พิเศษแสดงโลโก้และชื่อรุ่น จี อาร์ สาม Diary Edition อย่างสวยงามก่อนปิดเครื่องนะครับ ก็คือแบบว่าออกแบบได้ แล้วก็แม้แม้กระทั่งตอนปิดเครื่องได้รู้ว่าเรากำลังใช้กล้องอะไรอยู่นะครับ อันนี้ผมผมชอบแนวความคิดของเขานะครับ มาด้วยโหมดสีใหม่ล่าสุด Negative Film ซึ่งคือคือความคิดผมนะ ผมว่าทำไมต้องเป็น Negative สี เพราะว่าผมเชื่อว่าการสไตล์การถ่ายภาพในแนวเหมือนอย่างถ่ายภาพแนว street หรืออะไรนะฮะ ต้องมีการใช้แบบสีพวก Negative พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยเป็นแนวแนวคอนเซปต์ของเขา Negative Film ของเขาเนี่ย ที่สวยงามให้อารมณ์ของการใช้ฟิล์มสีที่ตอบรับเทรนด์ความชื่นชอบในสไตล์และเอกลักษณ์ของภาพที่ได้จากฟิล์ม negative นะครับ ซึ่งจะมีในรุ่น Ricoh GR สาม และก็รุ่น Ricoh GR สาม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ผ่านการเดี๋ยวจะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็เขาจะมีฟีเจอร์รายงานจำนวนภาพที่บันทึกในแต่ละวันนะครับ ว่าที่จะแสดงในขณะปิดกล้อง ได้รับการอัปเดตให้สามารถรายงานจำนวนภาพที่บันทึกรวมทั้งหมด ผมว่ามันก็เป็นส่วนที่ดีนะครับ ตรงนี้ว่าเราวันนี้เราถ่ายไปเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่ายุคนี้นะครับ ก็ถ่ายกันสเปะสปะถ่ายเยอะและเราได้รู้ว่าถ่ายไปเท่าไหร่ แล้วก็ในเวลาที่เราจะปิดกล้องนะ เราก็รู้ว่าวันนี้ถ่ายไป เพราะว่ากล้องตัวนี้คอนเซปต์ก็คือเขาจะเป็นกล้องถ่ายรูปแนวถ่ายรูปนะครับ ไม่เหมาะที่กับที่จะเอาไปเพื่อจะเป็นถ่ายเป็นแบบวิดีโอหรือเป็น vlog อะไรต่างๆนะครับ ความสามารถใหม่เหล่านี้นะครับ จะมีเพิ่มเติมให้กับกล้อง GR สาม แล้วก็ GR สาม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ รุ่นอื่นๆ โดยผ่านการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ซึ่งมีในโอกาสต่อไปที่เขาออกมานะครับ ส่วนคุณสมบัติและข้อมูลเฉพาะอื่นๆเนี่ยจะเหมือนกับกล้อง GR สาม รุ่นปกติทุกประการ ทีนี้เรามาดูสเปคก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เอาเป็นสเปคของ Ricoh GR สาม นะครับ ซึ่งก็จะใกล้ๆเคียงกับ GR สาม Diary Edition ส่วนตัวฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้ สเปคนะครับ ก็คือตัวเซนเซอร์จะเป็น เอ พี เอส ซี ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์เนี่ยจะขนาด สิบแปดจุดสาม มิล แต่ถ้าเทียบเท่ากับแบบกล้อง full frame แบบกล้องฟิล์มเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด มิล เปิด F ได้นะครับ สูงสุดได้ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ก็มีระบบกันสั่น เอส อาร์ ในตัวแบบ สาม แกน auto focus แบบตรวจจับเฟสบนเซนเซอร์นะฮะ แล้วก็การทำความสะอาดเซนเซอร์อัลตราโซนิก ก็หน้าจอ แอล ซี ดี ไวต่อการสัมผัสขนาด สาม นิ้ว หนึ่ง ล้านจุด แล้วก็มีฟิลเตอร์กรองการเกิดรอยหยักในภาพนะ ที่สำคัญเมื่อกี้นะครับ พูดถึงว่าหน้าหน้าของเลนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้ ยี่สิบแปด สำหรับผมนะ ผมว่าอ่ามัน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 แคบไปหน่อย ผมว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด หรืออะไรนะครับ เขาก็เลยมีเลนส์อะแดปเตอร์ wide นะครับ จี ดับเบิลยู สี่ นะ ซึ่งแน่นอนว่าก็น่าจะซื้อต่างหากนะครับ เทียบเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งถ้า ยี่สิบเอ็ด มิลเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็น super wide กว้างอะไรนะครับ แต่ว่าผมว่าก็ ยี่สิบเอ็ด มิลนี่ก็พอดีแล้ว เพราะว่าความที่เป็นกล้องมันเป็น wide เนี่ย มันจะทำให้มุมมองนะครับของภาพมันเปลี่ยนแปลงกัน แล้วก็แต่ว่าถ้าโดยพื้นฐานของการเอาไปใช้ของกล้องอ่าตัวนี้แล้วนะของ Ricoh จี อาร์ เนี่ย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ากล้องนี้เป็นกล้องคอมแพคเนี่ยในระดับของอ่ ของ ยี่สิบเอ็ด นะก็ก็โอเคแล้วนะครับ ถ่ายวิดีโอได้ Full เอช ดี อยู่ที่ หกสิบ พี มี ยู เอส บี สาม Type C เปิดใช้งานการชาร์จในตัวกล้องได้ นี่คือสเปคของ GR สาม Diary Edition นะครับ ก็เหมือนกับตัว GR สาม ราคา Ricoh GR สาม Diary Edition นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนะฮะ ซึ่งก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เป็นเงินก็ประมาณ สามหมื่นแปดพัน แต่บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะครับ ต้องเป็นที่เมืองนอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะวางจำหน่ายช่วงปลายเดือน ปลายเดือนมกราคมนี้จำหน่ายเนี่ยถ้าถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถไปหาจำหน่ายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอส ดอท ริโก้ แล้วก็ ขีดแล้วก็ imagine dot com ได้นะครับ ก็ลองไปหา search กันดู GR สาม Diary Edition เนี่ยขายช่วงมกราคมอย่างที่บอกนะครับ เฉพาะตัวกล้องเท่านั้น ไม่รวมสายคล้องนิ้วมือ นิ้วมือหนังนะครับ แล้วก็ฝาปิดวงแหวน และก็ซองผ้าใบ และปิดฮอตชูโลหะนะครับ ซึ่งจะมีจำหน่ายในฤดูใบไม้ผลินี่มาดูข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเลนส์ Panasonic Panasonic เพิ่มเลนส์เดี่ยว เลนส์เดี่ยวหรือเลนส์ fix นะครับ เลนส์ซูมใหม่แผนงานเลนส์ L mount ของ S Series นะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ หลังจากการประกาศตัวกล้อง Full Frame ของ Lumix เอส ห้าสิบสอง และก็ เอส ห้าสิบสอง เอ็กซ์ เนี่ย และเลนและเลน macro Lumix S สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด นะครับ เอฟ สี่ ห้าจุดหก ที่มีมาเมื่อประมาณวันที่ สี่ มกราเนี่ยครับ ได้ทาง Panasonic ได้อัปเดตแผนงานของเลนส์ซีรีส์ L mount S ใหม่ สอง สอง ตัวด้วยกันนะครับ เลนซึ่งจะเลนตัวหนึ่งจะเป็นเลน fix หรือเลนเดี่ยวเนี่ย แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นเลนซูมนะครับ ซึ่งทีนี้ตามแผนงานที่ดูจากข่าวมาเนี่ยนะครับ เลนสองตัวเนี่ยตัวแรกน่าจะเป็นเลน macro นะครับ เลน macro ร้อย macro และตัวที่สองก็คือจะเป็นเลนซูมเนี่ยก็คือเลนยี่สิบแปด สองร้อย มิล เป็นเลนครอบเหมือนที่เราเรียกเลนครอบจักรวาลนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่านี้เป็นข่าวลืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกที แต่ว่าถ้าความคาดคะเนนี้เป็นจริงนะครับ จะทำให้เลนมาร้อย macro เนี่ยเป็นเลนเดี่ยวหรือเลน fix macro ตัวแรกของพานานะครับ แล้วก็เลนเดี่ยวซีรีส์ S ที่ยาวที่สุดจนถึงปัจจุบัน จนขณะนี้นะครับ macro ตัวเดียวในกลุ่มผลิตภัณฑ์ L mount ของ Panasonic นะครับ ก็คือจะมีเลนซูม Lumix S สิบสี่ ยี่สิบแปด เอฟ สี่ ห้าจุดหก macro นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ นะครับ โอ เอส และก็ เจ็ดสิบ สามร้อย เอฟ สี่จุดห้า ห้าจุดหก macro โอ ไอ เอส นะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาดูในแผนภูมินะครับ ตัวนี้เราบอกว่าตัว อ่าในเลนแผนภูมินะครับ ตัวนี้เป็นเลนซูม ยี่สิบแปด สองร้อยมิลลิเมตร จะบอกให้เรารู้รู้ว่าเนี่ยเลนตัวนี้ก็น่าจะเป็นเลนที่มีรูรับแสงแบบปรับได้นะครับ เป็นเลนไหลนะครับ ที่พูดง่ายที่เขาเรียกว่าเลนไหลเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นเลนอยู่ย่างๆ เหมือนเหมือนทางเขาออกเลนมาตัวเลนที่ fix เนี่ยหรือเลนเลน fix เนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนะครับ อย่างเช่นอ่า Lumix S Pro ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ อ่า F สองจุดแปด นะครับ แต่ว่าถ้าลงมาตรงข้างล่างเนี่ยก็เป็น Lumix S ยี่สิบ หกสิบ F สามจุดห้า ห้าจุดหก เลนเกรด Pro ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ และเลนเกรดเกรดต่ำๆมาก็จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ทีนี้ถ้าเรามาดูจากในส่วนที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ตามข่าวเนี่ยเลนในช่วงซูมเนี่ยก็อาจจะมีช่วง F เนี่ยได้ที่ประมาณเป็นที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง ห้าจุดหก ก็ได้ หรือ F สามจุดห้า ห้าจุดหก แต่ถ้าผมผมดูแล้วนะครับ ถ้าเป็นเลนที่ช่วงตามตามที่นี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะน่าจะเป็นเลนในช่วง F เนี่ย สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก ซึ่งผมว่าน่าจะได้ที่ประมาณ F สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก มากกว่านะครับ นี่ผมคาดเดาอย่างนี้ แต่ว่าก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นข่าวลืออยู่นะครับ แต่ว่าก็ความเป็นที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือถ้าเป็นเลน fix หรือเลนเดี่ยวเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างที่บอกนะครับ เป็นร้อย macro แล้วก็ตัวที่จะเป็นเลนซูมเนี่ยก็คือ ยี่สิบแปด สองร้อย นะครับ แล้วก็จะมาเติมเต็มในเลนซูมสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ S Series L-mount ของ Panasonic อย่างที่บอกนะครับว่าออกตัวใหม่มา เอส ห้า สอง และก็ เอส ห้า สอง เอ็กซ์ นะครับ หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับมีเรื่องมาเล่าทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง และฝากกดติดตามช่องช้างอิมเมท Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ